ธรรมะข้อที่ 3 ที่หลวงปู่ท่านมี ก็คือ อาปทาสุ น เวทติ ไม่หวาดหวั่นในอันตรายทั้งหลายทั้งปวง คำว่าไม่หวาดหวั่นในอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็หมายความว่าเมื่อเกิดเหตุเภทภัยอะไรก็แล้วแต่ตั้งสติ อย่าสิตีโพ้ยตีพ่าย บางคนสติแตก ตั้งสติไม่ดีก็ร้องห่มร้องไห้ ตีโพยตีพายโทษสิ่งโน้นสิ่งนี้ แต่หลวงปู่ของเราเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจหนักแน่น เป็นผู้ที่ไม่ได้หวาดหวั่น ยิ้มสู้กับปัญหาต่างๆ เมื่อปัญหาเกิดขึ้น เมื่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ก็ใช้สติใช้ปัญญาให้มาก แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้ได้ ก็สามารถให้เรานั้นผ่านพ้นปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรค แก้ไขอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ สิ่งสำคัญก็คือขอให้เรามีสติ อย่าประมาท อย่าประมาท อันนี้เป็นธรรมะข้อที่ 3 ข้อที่ 4 เรียกว่า อัจฉันนวุติ ประพฤติไม่ขาดสาย คำว่าประพฤติไม่ขาดสายนั้นก็หมายความว่าทำตนให้เสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมา หลวงปู่ของเราท่านไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ท่านก็ทำไม่ได้ย่อไม่ได้หย่อน ทำทุกวัน จนเป็นกิจวัตร จนเป็นนิสัย เหมือนกับญาติโยมหลายๆ คนหลายๆ ท่านนั่นแหละ แต่ก่อนยังไม่ได้มียศ ไม่ได้มีตำแหน่ง ยังไม่ได้มีหน้าที่ ก็ทำคุณงามความดีมาตลอด เข้าถึงญาติ เข้าถึงโยม เข้าถึงคนโน้นคนนี้ เมื่อมียศมีตำแหน่งมีหน้าที่เกิดขึ้นก็เสมอต้นเสมอปลายเหมือนกับท่านนายก ท่าน อบต. ทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ ก็ยังเป็นที่พึ่งของชาวบ้านได้ ชาวบ้านก็ไปหาไปทักไปทายไปขอความช่วยเหลือก็ได้เหมือนเดิม เหมือนท่านนายอำเภอของเรา ท่านเสมอต้นเสมอปลายนะ อาตมามาทุ่งศรีเนี่ยท่านไปงานตลอด แล้วก็งานวัดเนี่ยท่านให้ความสำคัญมาก ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก วันนี้ก็มานั่งรอตั้งแต่เช้า ถามพระท่านบอกว่าท่านนายอำเภอมาแล้ว นั่นแหละคือความประพฤติไม่ขาดสาย ทำโดยติดต่อทำอยู่เนืองๆ อันนี้คือธรรมะข้อที่